พี่พีทกันตพร ไอเต้า ไมโครเวฟ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้ PRvariety จะพาไปทำความรู้จักกับเต้าไมโครเวฟอย่างพี่พีทกันตพรให้มากขึ้นกันค่ะ พีทกันตพรหานพาณิชย์เป็นทายาทรุ่นที่ 2 ของอาณาจักรบางกอกเซนต์ฮอสพิทอลค่ะ หรือที่รู้จักกันในเครือของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์พี่พีทนะคะเป็นลูกชายของศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมหานพาณิชย์ค่ะ เกิดเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2530 จบระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ และปริญญาโท 2 ใบค่ะ จากมหาวิทยาลัยมหิดล และมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญค่ะ ประสบการณ์ทำงานของพี่พีนะคะ บอกเลยว่ามีประสบการณ์ตั้งแต่ปีพศ 2554 โดยทั้งหมดนะคะเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดเป็นกรรมการได้แก่รายชื่อดังนี้ค่ะ บริษัททิพย์นาที SPP บริษัทศรีบุรินทร์การแพทย์ บริษัทในเครือโรงพยาบาลรัตนาธิเบศร์บริษัทบันเลโตฟู้ด บริษัทเชียงรายอิมเมจิน บริษัทพาร์คอินสระบุรี บริษัทคอฟฟี่แอนด์ลาเต้เฮาส์ บริษัทโสธรเวชกิจ บริษัทบางกอกเชนแมเนจเมนต์ ส่วนปัจจุบันนะคะพี่พีทเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ผู้บริหารอย่างเดียวค่ะ เรียกได้ว่าจากผู้บริหารเป็น content creator อีกด้วย และทั้งหมดนี้นะคะก็คือประวัติของพี่พีทไอต้าไมโครเวฟที่แอดมินพอจะรวบรวมมาให้ได้ค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset